สวัสดีครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวฟาฮานาเมืองจันทบุรี
ดิฉันนางสาวสรุตาปตุการ
กับผมนาย Yotsakon ชัยวงศ์ครับ
ดิฉันนางสาวอรัญญาลัสมาน
ผมนายสุริรักษ์หาลัง
ดิฉันนางสาวประภัสสรช่วยเกิดค่ะ
ดิฉันนางสาวนุนีนาตาดีนค่ะ
นะครับคือโครงงานถังขยะเปิดปิด อัตโนมัตินะครับ เอาละครับ วันนี้ นะครับจะมาดูอุปกรณ์และ อุปกรณ์การทำนะครับ ได้แก่นี่ครับหนึ่งเลยครับเซนเซอร์อินฟราเรดนะครับ ตัวนี้ได้ได้มาจาก Shopee นะครับ และตอนนี้เป็นสาย jumper สาย jumper มีทั้ง ตัว ตัวผู้และตัวเมียนี่นะครับ เป็นสาย jumper แล้วก็มีอุปกรณ์อีกอย่างคือ servo อุปกรณ์สำคัญเลยนะครับ servo ที่ช่วยทำให้แบบดึง ฝาถังขยะขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะครับ นี่จำลองก่อนนะครับ เดี๋ยวคอยไปดูวิธีการทำจริงนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น นี่นะครับ นี่ครับ จะดึงมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นนะครับ โอเคครับ ปิดครับ แล้วก็นี่นะ นี่นะ เป็นบอร์ดนาโนนะครับ ซึ่งบอร์ดตัวนี้ ต้องลงโค้ดหรือว่าลง โค้ดก่อนนะครับ เพื่อจะควบคุมตัวอินฟราเรด อินฟราเรดให้ ให้เปิดฝาถังขยะและสแกน มือเราได้ นะครับ แล้วก็ ตัวที่เสียบกับบอร์ดนาโนก็คือ บอร์ดทดลองนะครับ บอร์ด Arduino บอร์ด Arduino แล้วก็ด้านหลังของบอร์ด Arduino นี้นะครับ เป็น รางถ่านนะครับ ใส่ถ่าน สามจุดห้าก้อนละ สามจุดห้า โวลต์ครับ ครับ แล้วก็ นี่นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ นะครับ เราจะมาดูกัน ระบบการทำงานของถังขยะอัตโนมัติ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับอ่าเรามาดูกันเลยครับ อ่า นี่นะครับ เป็นการทำงาน โดยผ่านเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ไปยังตัวบอร์ด แล้วก็ ให้ตัวบอร์ดนะครับ มันมีโค้ดหรือว่า บอร์ดเนี่ยนะครับ ทำให้ตัว servo นี่ ทำให้ตัว servo ดึงก้านก้านเหล็กนี่นะครับ ก้านเหล็กแล้วก็ทำให้ถังขยะเปิดแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับนะครับ อีกรอบครับ นี่ครับ ซึ่งเราเขียนโค้ดไว้ตั้งไว้ประมาณสองวินาทีครับ การเปิดปิดนี่ครับสองวินาที ครับ นะครับ แล้วสายไฟเรา อาจจะดูรุงรังแต่ว่าประสิทธิภาพดีมากครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับตอนนี้มาแค่นี้พอ อีกรอบครับ เอาใหม่ใหม่เดี๋ยวตั้งสติ
อะไรอะไร
ต้องพูดว่าอะไรครับเอาเลยครับเอาเลยครับมาดูวิธีการใช้ถังขยะกันนะครับ